ถ้าเจต้องกินแต่เนื้อวัวทั้งวันพี่ไลออน
ตาม
diet โดยมีงบอยู่ที่
เอ็ด
1,000 บาทเจจะทำได้ไหมกติกาเหมือนเดิม
บาท
เจต้องกินแต่เนื้อวัวอย่างเดียว ห้ามกินอย่างอื่นเด็ดขาด และต้องกินให้ครบ3มื้อ มาดูกันว่าความยากของเมนูนี้จะไปอยู่ rank ไหน เอาจริงเจแอบกลัวอยู่เรื่องหนึ่งนะ คือเจเคยบ้ากินอกไก่อยู่ช่วงหนึ่ง กินเยอะจนปวดท้องระบบย่อยพังอะแล้ววันนี้ต้องมากินแต่เนื้อวัวล้วนๆ จะรอดไหมไม่รู้ลองดู มื้อแรกเจประเดิมด้วยสเต็กเนื้อ
ด้วย
striploin ของร้าน Eat Am I จานนี้ราคาอยู่ที่ 430 บาท เจสั่งไปเป็นแบบ medium rare นะ พอกินเข้าไปคำแรกโคตรฟินอะมันเป็นเนื้อที่มีส่วนติดมัน แล้วเขาย่างมาได้แบบพอดี โรยพริกไทยจิ้มเกลือหน่อยอร่อยเลย
ดี
แต่แอบเสียดายอยู่อย่าง
เลย
เจกินเครื่องเคียงเขาไม่ได้เว้ย แล้วดูดิจัดจานมาซะน่ากิน ตาม step มื้อแรกไม่มีอะไรมาก มักจะอร่อยฟินเสมอ พอถึงเวลามื้อที่ 2 คือเจ search ไปเจอร้านเนื้อตุ๋นอยู่ใกล้ๆ ก็เลยชวนเพื่อนขับมอไซค์ไปกิน ซึ่งนี่แหละมันเป็นกลยุทธ์ของเจเว้ย เจพยายามเลือกเมนูที่มันไม่ซ้ำกัน เพื่อที่เราจะได้ตัดประเด็นความเลี่ยนออกจาก challenge นี้ซะ พอไปถึงร้านเจก็สั่งชุดพี่ยักษ์สุดคุ้มราคา 200 บาท พอเขามาเสิร์ฟคือตกใจเลยเว้ย ชามมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ จะกินหมดไหมเนี่ยเอาดี อ๋อเจใส่มาแค่เนื้อตุ๋นเอ็นตุ๋นแล้วก็เนื้อสด เนื้อเขาก็ถือว่านุ่มอยู่แต่ก็มีให้เคี้ยว เคี้ยวไปเคี้ยวมาสิ่งที่เจไม่อยากให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้น อาการปวดกรามมันมาแล้วเว้ย เหมือนเจกำลังเวทกรามอยู่เลยอะแล้วชามนี้กินจนจุกก็ยังไม่หมด ยอมรับตามตรงตอนนี้คือแน่นมาก ยังดีที่มีเพื่อนมาด้วย เจใช้เงินไปแล้วทั้งหมด 630 บาท เจว่ามื้อสุดท้ายเจต้องลงมือทำเองละ ก็เลยเดินไปที่ดองกี้ ซื้อเนื้อส่วนพิคันย่ามา 1 ชิ้น ราคา 239 บาท เจนั่งย่อยไปประมาณ 5 ชั่วโมง พอหิวก็ลุกขึ้นมาเตรียมเนื้อสำหรับย่าง เอาจริงๆนะตอนนี้เจมีแค่อาการเดียว คือเมื่อยกรามเว้ย ส่วนเรื่องโปรตีนนี่ไม่ต้องพูดถึง วันนี้แหละกล้ามโตแน่นอน อันนี้เจย่างแบบไม่จับเวลาใช้ความรู้สึกล้วนๆ ก็ถือว่าความสุขกำลังดีเลยนะ ชิ้นเนื้อก็ไม่ได้เหนียวขนาดนั้น จิ้มเกลือนี่อย่างอร่อย แต่ตอนนี้เจไม่ได้ปวดแค่กรามแล้วว่ะ มันลามมาที่คอแล้วคำสุดท้ายคือทั้งอร่อยทั้งทรมาน เมนูนี้ความยากเอาไปเลย rank B ส่วนเงินก็เหลือ 131 บาท คลิปหน้าเลือกมา หม่าล่าหรือว่าอาหารอินเดียทั้งวัน กดติดตามและคอมเมนต์เลย